ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่สำนักงานศุลกากรท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานคร นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายนิติวิทยาเต็มรองอธิบดีกรมศุลกากร พันตำรวจเอกโชคชัยวรศาสตร์ผู้กำกับการสองกองบังคับการปสหนึ่งกองบัญชาการปส นายพีรพงษ์รำพึงจิตนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษสำนักปราบปรามยาเสพติดสำนักงานปปส และนายธนพงษ์พัฒนโสพลผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าอากาศยานดอนเมือง ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายสึกแดวอายุสามสิบเก้าปีสัญชาติอินเดียผู้โดยสารลักลอบนำเข้าคาโคอีนน้ำหนักรวมหีบห่อประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้ากรัมมูลค่าประมาณสิบเจ็ดล้านบาท สืบเนื่องจากเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมากรมศุลกากรได้บูรณาการร่วมกับหน่วยสกัดกั้นยาเสพติดทางท่าอากาศยานนานาชาติตรวจพบนายสุกเดลอายุสามสิบเก้าปีสัญชาติอินเดียมีลักษณะต้องสงสัยเดินทางมาจากท่าอากาศยานนานาชาติหลวงพระบางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ถึงปลายทางท่าอากาศยานดอนเมืองในวันที่สิบหกมิถุนายน ซึ่งจากการเอ็กซเรย์กระเป๋าสัมภาระพบว่าภาพเอ็กซเรย์มีลักษณะผิดปกติจึงได้ทำการตรวจค้นอย่างละเอียด พบกระเป๋าเป้แบบสะพายหลังและกระเป๋าหูหิ้วแบบสตรีมีน้ำหนักมากผิดปกติ โดยจากผลการตรวจสอบพบผงสีขาวที่บรรจุอยู่ภายในหีบห่อสีน้ำตาลพันด้วยเทปใสซุกซ่อนอยู่ในภายช่องลับของกระเป๋าเป้แบบสะพายหลังและกระเป๋าหูหิ้วแบบสตรี ผลการทดสอบด้วยสารสีฟ้าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทสองคาโคอีนจำนวนสี่ห่อน้ำหนักรวมหีบห่อประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้ากรัมมูลค่าประมาณสิบเจ็ดล้านบาท จึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านของพันตำรวจเอกโชคชัย กล่าวว่าเบื้องต้น ตัวของผู้ต้องหาไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวน โดยอ้างว่ายาเสพติดล็อตนี้ รับมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อส่งต่อไปยังอินเดีย ซึ่งตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ ส่วนประวัติการเสพยาหรืออาชญากรรมของตัวผู้ต้องหาอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เนื่องจากเป็นชาวต่างชาติจึงต้องทำการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติม ทั้งนี้ของกลางที่เป็นยาเสพติดทั้งหมด เมื่อดำเนินคดีเสร็จสิ้น จะนำส่งไปยังกระทรวงสาธารณสุขเพื่อทำลายตามขั้นตอนต่อไป ที่จังหวัดปราจีนบุรีมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อสอนรามดาวเรือง ได้โพสต์คลิปภาพเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าที่ทำธุรกิจหยอดเหรียญให้ระวังทรัพย์สิน หลังจากที่ตนเองถูกหัวขโมยก่อเหตุงัดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญช่วงกลางดึก ผู้สื่อข่าวจึงได้ตรวจสอบพบว่าจุดที่กลุ่มแก๊งคนร้ายเข้ามางัดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลตลาดตะเคียน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี บริเวณด้านหน้าร้านดาวเรืองพบเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจำนวนสี่เครื่อง มีร่องรอยของการถูกงัดได้รับความเสียหายจำนวนสองเครื่อง นายสอนรามดาวเรืองเจ้าของร้าน บอกว่าตอนเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนครึ่ง คนร้ายขับรถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสามคน มีการขับวนมาดูลาดเลาก่อนลงมืองัดตู้ และเป็นจังหวะที่ตนตื่นมาเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงจึงออกมาดู คนร้ายจึงได้ขับรถหนีไป และเมื่อตรวจสอบตู้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญถูกนำเงินออกไปจนหมด จึงได้ติดตามหากลุ่มแก๊งคนร้ายจนได้เบาะแส ว่าคนร้ายทั้งสามคนเป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบหก ปี จึงได้โทรแจ้งตำรวจทำการตรวจสอบ เบื้องต้นพบอุปกรณ์การงัดแงะเป็นเหล็กงัดยางมอเตอร์ไซค์และตำรวจสามารถรวบตัวคนร้ายทั้งสามคนเอาไว้ได้และยอมรับสารภาพก่อนนำตัวไปทำประวัติที่สภ.สะบัวและแจ้งให้ผู้ปกครองมารับทราบข้อกล่าวหา
มา
นายไตรรัตน์วิริยะสิริกุล รองเลขาธิการรักษาการแทน เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ พันตำรวจเอกสงกรานต์สันหกร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร และพันตำรวจเอกวิจิตรบุญวัน ผู้กำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยสำนักงานกสทช.ภาคสอง และเขต ยี่สิบห้า นครพนม ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานีวิทยุคมนาคม และการให้บริการโทรคมนาคมบริเวณชายแดน ที่อาจถูกนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมออนไลน์ และการพนันออนไลน์ ในช่วงของการแข่งขันฟุตบอลยูโร บริเวณพื้นที่ชายแดนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุล รองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.กล่าวว่าขณะนี้อยู่ในช่วงของการถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ คาดว่าจะมีการเล่นพนันออนไลน์มากขึ้นและอาจส่งผลให้มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตมากผิดปกติ จึงได้สั่งการให้สำนักงานกสทช.ภาคและเขตทั่วประเทศลงพื้นที่ตรวจการใช้สถานีวิทยุคมนาคมรวมทั้งตรวจเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่บริเวณแนวชายแดนทั่วประเทศ โดยเพิ่มความถี่ในการลงพื้นที่มากขึ้นเนื่องจากอาจมีการลักลอบใช้สัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่จากไทยข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน โดยสำนักงานกสทช.จะลงพื้นที่สุ่มตรวจในอีกหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องและเข้มข้นขึ้นเพื่อสกัดการลักลอบใช้อินเทอร์เน็ตข้ามประเทศผิดกฎหมายเป็นต้นตอของอาชญากรรมออนไลน์ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการพนันออนไลน์ที่อาจจะเพิ่มขึ้นในช่วงนี้สำหรับในการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานีวิทยุคมนาคมและการให้บริการโทรคมนาคมบริเวณชายแดนจังหวัดมุกดาหารพบว่ามีการตั้งสถานีวิทยุคมนาคมที่ไม่ได้รับอนุญาตจำนวนสามจุดประกอบด้วยบริษัท เอส อาร์ มุกดาหารจำกัดหน้าด่านศุลกากรมุกดาหารบริเวณพื้นที่ที่มีแนวชายแดนระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยใช้สายอากาศแบบเชื่อมต่อโครงข่ายไร้สายระยะไกลและหันทิศทางสายอากาศไปยังประเทศเพื่อนบ้านซึ่งบริเวณข้างปั๊มน้ำมันปตท.ถนนชยางกูลสี่แยกธนาคารธกสและบริเวณอาคารสามชั้นหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองมุกดาหารที่ห้องประชุมกาญจนาลัยโรงพยาบาลกำแพงเพชรนายชาธิปรุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานและสักขีพยานในการรับมอบเครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมด้วยปริมาตรและความดันขนาดใหญ่โดยมีนายจตุรงค์พานิชพิเชษวงศ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทน้ำตาลนครเพชรจำกัดพร้อมคณะเป็นผู้มอบและมีนายแพทย์สุรชัยแก้วหิรัญผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชรพร้อมหัวหน้าส่วนพยาบาลร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบเครื่องช่วยหายใจจำนวนหนึ่งเครื่องมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนบาทโดยนายชาธิปรุจนะเสรีกล่าวว่าเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งต่อการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยหากโรงพยาบาลมีเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถโรงพยาบาลก็จะเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งในการมอบอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับประชาชนชาวกำแพงเพชร ด้านของนายจตุรงค์ผานิชพิเชษวงศ์กล่าวว่าบริษัทน้ำตาลนครเพชรจำกัดซึ่งมีฐานการผลิตอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชร หลังจากดำเนินกิจการเปิดโรงงานหีบอ้อยจนเสร็จสิ้นภารกิจประจำปีทางบริษัทก็จะมีกิจกรรมเพื่อเป็นการตอบแทนสังคมโดยเฉพาะกลุ่มผู้เจ็บไข้ได้ป่วยที่ควรจะเข้าถึงและได้รับการดูแลด้านการรักษาพยาบาลเป็นอย่างดี จึงคิดว่าเครื่องมือทางการแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าวจะมีประโยชน์ต่อการช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชน และทางบริษัทจะได้ดำเนินกิจกรรมเช่นนี้อย่างต่อเนื่องในทุกปี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรสภ.หนองปริงได้รับแจ้งว่ามีคนตกบ่อเสียชีวิตที่บริเวณข้างบ้านเลขที่ หนึ่งห้าหกทับสอง หมู่ที่หนึ่งพื้นที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ จึงแจ้งประสานไปยังแพทย์เวรโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์และเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนครสวรรค์ร่วมกันตรวจสอบ โดยพบว่าเป็นบ่อน้ำข้างบ้านที่ใช้รดน้ำต้นไม้ซึ่งมีความลึกมากกว่า แปด เมตรและมีน้ำในบ่อลึกอีกประมาณ หนึ่ง เมตร เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจึงได้นำอุปกรณ์และเชือกสำหรับโรยตัวลงไปนำศพผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อ และทราบชื่อผู้เสียชีวิตในเวลาต่อมาคือนายปราโมทภูบาลอายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นเจ้าของบ้านและเป็นเจ้าของบ่อน้ำที่เกิดเหตุ จากการสอบถามนางสาวมัชมนแสงจันทร์ซึ่งเป็นหลานของผู้เสียชีวิต ให้การว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นกว่าจะรู้เพราะมีคนข้างบ้านมาตามหาเนื่องจากก่อนหน้านี้ยังเห็นว่านายปราโมทนอนเล่นอยู่บนแคร่ไม้ใต้ต้นกอไผ่ข้างบ่อน้ำ และเมื่อออกมาดูอีกทีก็ไม่พบตัวโดยพบเพียงรถเข็นและรองเท้าหนึ่งข้างของผู้ตาย จึงได้เดินตามหาจนมาสังเกตเห็นรองเท้าของผู้ตายอีกข้างตกอยู่ในบ่อจึงได้นำไฟฉายมาส่องดูก็เห็นร่างของผู้ตายจมอยู่ในบ่อจึงรีบแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้มาตรวจสอบดังกล่าว โดยจากการสอบปากคำหลานสาวของผู้เสียชีวิตอย่างละเอียดทำให้ทราบว่าผู้ตายป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเดินไม่ได้อยู่นานนับปีซึ่งได้รับการบำบัดอยู่เป็นระยะและเพิ่งจะหัดกลับมาเดินได้เพียงแค่หนึ่งเดือนแต่ก็ยังต้องใช้ไม้เท้าคอยช่วยพยุงควบคู่ไปกับการใช้รถเข็น และเมื่อหลังจากที่ผู้ตายเริ่มเดินได้ก็มักจะออกจากบ้านมาพักเล่นนอนหลับอยู่ที่แคร่ไม้ใต้ต้นกอไผ่อยู่เป็นประจำในช่วงกลางวันและมักจะชอบใช้น้ำที่บ่อรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่ของตนเองด้วยจึงคาดว่าผู้ตายน่าจะเกิดอาการวูบขณะไปตักน้ำที่บ่อแล้วพลาดร่วงลงไปจนกลายเป็นศพเสียชีวิต
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องแตรทองหนึ่งศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายสุขุมอินแดงรองนายกเทศบาลนครแหลมฉบัง ว่าที่ร้อยตรีรัฐกรเขียวไพศาล นักบริหาร สิบหก ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานในการมอบเงินสนับสนุน โครงการพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชน โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งท่าเรือแหลมฉบังได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน พร้อมด้วยนายวิรชาติพุทธรักษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง นางสิริพรชนวานิช ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปท่าเรือแหลมฉบัง และคณะผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง โดยว่าที่ร้อยตรีรัฐกรกล่าวว่าการท่าเรือแห่งประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบัง ได้สนับสนุนโครงการพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชน ในพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง โดยโครงการนี้ได้ดำเนินการภายใต้คณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชนและสังคม รอบท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งประกอบด้วยภาคประชาชน หน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพิจารณา โครงการนี้นับเป็นโครงการที่ได้กำหนดไว้ในกรอบการดำเนินกิจกรรม ด้านโครงการสวัสดิการสังคม คุณภาพชีวิต ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเอ็ด รวมเป็นเงินกว่า หกสิบสี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท โดยได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาเยาวชนให้ก้าวสู่สากล จะต้องมีศักยภาพในการคิด อ่าน สร้างสรรค์ โดยใช้ทักษะทางภาษาอังกฤษสื่อสาร รวมทั้งทักษะในการใช้เทคโนโลยี เนื่องจากเยาวชนเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศ สมควรให้การสนับสนุนและวางพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นด้านทักษะการฟัง พูด อ่านและเขียน ซึ่งมุ่งเน้นการจัดกระบวนการจัดการศึกษาที่มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ สำหรับการดำเนินโครงการพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชนในพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่หนึ่ง คณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชนและสังคม รอบท่าเรือแหลมฉบัง ได้พิจารณาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อเยาวชน ดำเนินการจัดหาครูสอนภาษาอังกฤษในภาคเรียนที่หนึ่ง เป็นเงินจำนวน สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จำนวน เจ็ด โรงเรียน
ครับ สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีรัฐกรเกียวสาร ครับปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะครับ การท่าเรือเนี่ยนะครับก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆ โดยเฉพาะเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเราก็มอบเงินให้สนับสนุนโรงเรียนต่างๆ ในเขตชุมชนรอบท่าเรือนะครับมาเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีแล้ว รวมรวมทั้งหมดก็ประมาณ หกสิบสี่ ล้านกว่าบาทนะครับสำหรับในครั้งนี้นะครับเราก็มอบให้อีก สามล้านหนึ่งในครั้งนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วจากการพัฒนาของเด็กๆนะครับ ก็อย่างวันนี้ก็มีวิดีโอมาให้ดูก็เป็น วี อ เอ่อ reporter นะครับ ซึ่งเด็กก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ชัดเจนนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นพื้นฐานที่เขาจะต้องโตต่อไปแล้วก็ ในการทำงานต่อไป ประเทศไทยเราก็จะต้องก้าวสู่ระดับสากลมากขึ้นนะครับ ก็เป็นการสนับสนุนน้องๆ เด็กๆ รุ่นหลังๆ ให้โตขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพครับ แผนการเราก็ยังดำเนินการนอกนอกจากภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังให้ทุนด้านต่างๆ กับเด็กรอบๆชุมชนนะครับนอกไม่ว่าจะเป็นระดับมัธยมต้นมัธยมปลายรวมทั้งมหาลัยนะครับ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เราก็ยังมอบทุนให้กับเด็ก ที่เรียนในระดับมหาลัยที่และได้คะแนนเกรดเกินสามเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าทุนนะครับ ก็เพิ่งเพิ่งมอบไปเมื่อสักสองเดือนเดือนที่แล้วนี่เองครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง นะครับที่ ให้ความสำคัญแล้วก็มีเมตตา กับเด็กๆนะครับให้ให้เด็กโรงเรียนบ้านโรงเรียนวัดเนี่ย ได้มีโอกาสนะครับได้เรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะครับแล้วก็ท่าเรือก็สนับสนุนนะงบประมาณตรงนี้ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ผมในฐานะผู้บริหารนะครับผู้แทนครูแล้วก็ชุมชนนะครับก็ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ก็อยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ครับต่อไปเรื่อยๆนะครับสิบปียี่สิบปีสามสิบปีผมมองว่ามันจะเกิดประโยชน์นะครับกับกับเด็กนักเรียนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของเราเนี่ยนะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษนะครับ อี อี ซี เนี่ยนะฮะเราก็เหมือนเป็นหน่วยการศึกษาที่จะต้อง เอ่อให้ให้เด็กเนี่ยได้ได้เปิดโอกาสนะให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับเพื่อที่เขาจะได้ไปต่อยอดนะครับการเรียนรู้ไปประกอบอาชีพต่อไปนะครับเป็นประโยชน์กับตัวเขาแล้วก็ ชุมชนแล้วก็ประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณมากฮะ
ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ แปดพันหกร้อย ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่ากับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียวโดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่หนึ่งร้อยไร่มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่นได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่องและร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลนในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี โลกแบบไร้รอยต่อ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รัก แม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืน เช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัน รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัน รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย